ไปอยู่กับผู้หญิงที่เด็กกว่า นะคะ เขาจะทะเลาะกันนะเขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คุณก็ลองดูพิจารณากันแล้วกันแฟนคุณก็ทำงานโรงงานเหมือนกันใช่ไหม คุณโทรไปหาเขาบ้างไหม เดี๋ยวเขามีอะไรที่ทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็โทรมาหาเราเองเดี๋ยวเขาจะโทรมาไม่เกินพฤษภานะเมษาเนี่ยเขาก็จะคุยกับเรา เดี๋ยวเขาจะมีเรื่องอะไรมาคุยให้เราฟัง นะคะ เมษาค่ะ อาจารย์บอกเมษาเดี๋ยวนี้ช่วงนี้กำลังมีความสุขบางสิ่งบางอย่างอยู่ กำลังผู้หญิงคือผู้หญิงไม่ให้โทรผู้หญิงไม่ให้ติดต่อเรา แต่พอดีเดือนเมษาเขาจะมีปัญหากันเดี๋ยวเขาจะติดต่อเรามาผู้ชายคนนี้จะติดต่อเรามาแน่นอนยังไงก็ติดต่อนะคะ จำได้ไหมที่อาจารย์บอกไปไม่เกินปีอย่างมากก็ปีนึงเดี๋ยวก็กลับมานะคะเพราะเราเป็นคนใจบุญเราเป็นคนใจบุญเราเป็นคนให้โอกาสเขาทุกเรื่องนะคะอย่างหนึ่ง บ้านเรากับบ้านเขาอยู่ใกล้กันใช่ไหม บ้านต่างจังหวัดค่ะ อ๋อค่ะค่ะ นั่นแหละยังไงก็กลับนะคะ